ตอนนี้เราไปติดตามเรื่องน้องๆ เอ เอฟ กันดีกว่านะคะ AF สิบเอ็ด นะคะ อย่างเอมนั่นเองเขาบอกว่าตอนนี้มีแฟนคลับเยอะแยะมากมาย
ใช
แต่ก็ยังแอบเป็นห่วงเหมือนกัน
่
เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็จะตามแห่มาให้กำลังใจใช่ไหมซึ่งบางที่ก็แบบอาจจะดูอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นห่วงแฟนเขาเนาะ
อืม
ศิลปินแฟนคลับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค้ำจุนกันมาตลอดนะคะและยังถือว่าแฟนคลับเนี่ยมีอิทธิพลมากต่อหลายๆด้านในตัวศิลปินอย่างเอมค่ะ True AF สิบเอ็ด นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่แม้จะเพิ่งก้าวเข้าวงการ แต่ก็ครองใจคนอย่างแน่นหนา แล้วก็มีแฟนคลับติดตามเยอะมาก เจ้าตัวก็เผยว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับมาตลอด แต่บางทีก็แอบเป็นห่วงความปลอดภัยในการตามไปให้กำลังใจ พร้อมกันนี้นะคะก็ยังเผยถึงเรื่องที่รู้สึกลำบากใจต่อแฟนคลับในหลาย ๆ ครั้งค่ะ
ลำบากใจที่ที่นึกได้คือตอนตอนออกมาจากบ้านใหม่ๆมี MacBook มีกีตาร์แพงมากมีแอมอย่างเงี้ยค่ะจากบ้านแล้วบ้านบ้านเดี่ยวบ้านคู่เอมน้ำแล้วก็มีบ้านเอมแม็กทุกทุกบ้านคือน่ารักมากๆหนูบอกเสมอเลยนะว่าแค่พวกคุณมาถึงก่อนหนูพวกคุณรอส่งหนูพวกคุณไปทุกรายการ มันมีค่ามากกว่าทุกสิ่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็ยังบอกว่าอยากให้อะไรเงี้ยมันก็มีของที่หนูรับรับมาแล้วก็แบบอุ้ยพี่หนูเกรงใจนะแต่แต่ทุกครั้งพี่เขาก็จะบอกว่าพี่อะเต็มใจซื้อให้มากๆ
มีแบบเฝ้าจนเรารู้สึกแบบโอ๊ยสงสารกลับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรา
อุ้ยคือมันมีงานอัดอัดรายการที่ช่องนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จประมาณตีสอง มาตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางคนอายุแบบเด็กด้วยอ่ะหนูก็จะคอยแบบเฮ้ยเฮ้ยกลับบ้านไหมแม่ตามยางอะไรอย่างเงี้ยบางทีมีแบบแม่โทรมาหนูรับด้วยนะแบบเอ้ยแม่โทรมาเหรอเดี๋ยวรับให้เออแบบว่าอยู่นี่นานๆแล้วเดี๋ยวแบบเออให้กลับบ้านดีๆหนูก็จะคอยคือเป็นห่วงเขาแล้วบางทีช่วงนี้อากาศเมืองไทยร้อนมากแล้วก็บางทีงานเขาก็ต้องรอกลางแจ้งอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นห่วงสุขภาพมากว่าโห เดี๋ยวแบบไม่สบายแล้วมีเมื่อวานเลยหนูไปซ้อมคอน reunion ซ้อมคอนเสิร์ต reunion แล้วก็เขาเดินส่งจาก อาร์ ซี เอ ตรงตรงตรงที่ไปรับสมัคร เอ สิบสอง อะค่ะมาซ้อมฝนตก เขาไปหาร่มให้หนูแต่ตัวเขาทุกคนแบบหลายคนมากคือเดินตากฝนอะไรอย่างเงี้ยก็มีมีตั้งแต่เด็กจนแบบเออผู้ใหญ่ก็มีก็รู้สึกขอบคุณค่ะอยากจะบอกว่าหนูจะไม่อยู่พัฒนานะก็เป็นการตอบแทนให้ทุกคนก็คือจะพัฒนาตัวเองต่อไปจะร้องเพลงให้ดีขึ้นจะสวยขึ้น <laughs> ไม่รู้ทำยังไงก็จะจะทำให้สวยขึ้นแล้วก็บางคนอยากให้หนูขาวขึ้นแต่หนูว่าแอบบอกว่าหนูอยากจะผิวแบบนี้ <laughs> ก็อาจจะขาวขึ้นไม่ได้ก็จะพัฒนาในส่วนอื่นต่อไปไม่ให้ทุกคนผิดหวังเนาะทุกคนเราเหมือนกันเราติดตามศิลปินเราก็อยากจะให้ศิลปินเรามีแต่แบบสิ่งดีๆเข้ามาทำเพลงดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็สัญญาว่าพยายามละกันจะมีละครให้ทุกคนติดตามมีเพลงให้ทุกคนชื่นชอบกันต่อไปค่ะ
และเจ้าตัวนะครับก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าในเรื่องของการคอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยืนยันว่าตอบตลอดครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับจากบ้านไหนก็แล้วแต่อาจจะมียุ่งๆก็อาจจะตอบช้าแต่ว่ายังไงก็ตอบครับเพราะถือว่าทุกคนเนี่ยคือครอบครัวเดียวกันครับ แต่ความจริงถ้าเกิดพูดถึงแฟนคลับ เอ เอฟ เนี่ยคือว่าชอบอย่างหนึ่งเวลาถ้าเกิดเราไปทำงานแบบเนี้ย
ค่ะ
เขามาปุ๊บเนี่ยคือทุกคนจะอิ่มกันทั้งกองอิ่มกันทั้งสตูเลย
ใช่ไหม เผื่อแผ่มาถึงคนรอบข้างด้วยนอกเหนือจากตัวศิลปินเอง
คือแบบ ของเยอะมากแล้วขอบคุณแทนด้วยกันเพราะว่าอิ่มตลอดเลย
ชอบมากเลยใช่ไหม
ชอบมาก
อ่ะก็เขารักของเขาเขาก็อยากจะดูแลให้อิ่มอย่างพี่มัมอย่างนี้
ครับ อ่ะ อ่ะ